Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารนะตะวันออกกลาง นำมาเสนอกันฮะก็ถือว่าเป็นข่าวแรกเป็น breaking news เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ฮะก็เรียกว่ายั่วกันไปก็ยั่วกันมา จนกระทั่งเหตุการณ์ ในช่วง ค่ำคืนที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับก็มีกระแสข่าวและที่มาจากสำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่า สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการส่งเครื่องบินแบบ F-35C ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบิน stealth ขับไล่ล่องหนนะฮะก็บินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบิน USS อับราฮัมลินคอล์นนะฮะแล้วก็มีการเข้าไปสอยโดรนของอิหร่านนะฮะ ก็คือโดรนShahed 139 ที่บินตะล่อมตะล่อมนะครับเข้ามาใกล้กับเรือ USS อับราฮัมลินคอล์นนะฮะก็เลย สอยร่วงซะเลยท่านผู้ชมครับหมดเรื่องหมดราวกันไปนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บอกว่า อิหร่านเนี่ยนะครับมีการเอาโดรนมาบินใกล้ๆ แล้วก็รอให้อเมริกาสอยเดี๋ยวถ้าสอยเสร็จนะฮะเดี๋ยวเจอกันแน่ก็คืออาจจะมีการเปิดนะฮะขีปนาวุธ บุกเข้ามาโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินก็ได้ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นการ ลบคมกันไปนะฮะทีนี้เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็เกิดขึ้นนะฮะ ในกรณีที่ สำนักข่าวต่างๆตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวอาหรับสำนักข่าวตะวันตกต่างก็มีการรายงานว่า สหรัฐได้ทำการสอยโดรนนะฮะของอิหร่านร่วงแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันนะก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ ก็คือกองกำลัง IRGC นะครับได้มีการส่งเรือเล็ก แล้วก็โดรน ของกองกำลัง IRGC นั้นมีการเข้ามาก่อกวนเรือติดธงชาติสหรัฐที่กำลังแล่นผ่านช่องแคบฮอร์มุสเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ สหรัฐอเมริกานั้นก็ทำการเสริมกำลังทางทหารครั้งใหญ่ ในภูมิภาคเขตนี้ โดยมุ่งเป้าไปที่อิหร่านโดยตรงนะครับรวมถึง การรายงานที่มาจากเจ้าหน้าที่สหรัฐกับ อิหร่านเนี่ยน่าจะมีการเข้ามาพบปะคุยกันนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็กรณีที่สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการรายงานถึง การใช้เครื่องบินแบบ F-35C นั้นสอยโดรนของอิหร่านร่วงก็คือโดรนShahed 139 นะครับ โดรนShahed 139 เนี่ยก็มีการออกแบบที่คล้ายคลึงกับโดรน MQ-1 Predator นะครับของสหรัฐเพราะว่า มันเป็นโดรนขนาดเล็กก็จริงแต่มันก็มีความสามารถในการติดตั้งอาวุธขนาดเล็กได้นะครับก็บินเข้า มาในทิศทางของเรือ USS อับราฮัมลินคอล์นนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือชั้นนิมิต แล้วก็กองกำลังส่วนหนึ่งซึ่งก็เป็นเรือรบคุ้มกันนะครับได้เดินทางมาถึงเขตความรับผิดชอบ ของกองบัญชาการกลางสหรัฐหรือที่เราเรียกว่าเซนคอมนะฮะตั้งแต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ก็ได้รับคำสั่งให้เดินทางมาจาก แปซิฟิกนะครับทีนี้เครื่องบินแบบ F-35C นะครับก็ บินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินอับราฮัมลินคอล์นก็สอยโดรนของอิหร่านร่วงเนี่ยโดยอ้างว่า เป็นการป้องกันตนเอง แล้วก็เป็นการปกป้องเรือบรรทุกเครื่องบินรวมถึงบุคลากรบนเรือ ก็ไม่มีทหารอเมริกันได้รับบาดเจ็บต่อเหตุการณ์ดังกล่าว แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ของสหรัฐได้รับความเสียหาย ทางด้านนาวเอกฮอกกินโฆษกกองบัญชาการกลางสหรัฐเซนคอมก็ได้มีการกล่าวว่า อากาศยานไร้คนขับนั้นบินเข้าใกล้เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ อย่างก้าวร้าวโดยมีเจตนาที่ไม่ชัดเจนฮอกกินก็เลยมีการกล่าวเพิ่มเติมว่า เรือบรรทุกเครื่องบิน USS อับราฮัมลินคอล์นนั้นก็กำลังแล่นผ่านทะเลอาหรับ ซึ่งก็ห่างจากชายฝั่งทางใต้ของอิหร่านประมาณ500ไมล์ เมื่อโดรนShahed139ของอิหร่านนั้นบินเข้าใกล้เรือโดยไม่จำเป็น โดรนของอิหร่านก็ยังคงบินเข้าหาเรือต่อไปนะครับแม้ว่ากองกำลังสหรัฐเนี่ย ได้ดำเนินมาตรการต่างๆเพื่อ ลดความตึงเครียดในน่านน้ำสากลแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่ทราบว่า เครื่องบินแบบ F-35C นั้นใช้อาวุธประเภทไหน สอยโดรนของอิหร่านร่วง เครื่องบินรบ F-35C นั้นก็ประจำการบนเรือบรรทุกบินนะฮะก็สามารถติดตั้ง อาวุธได้อย่างหลากหลายฮะไม่ว่าจะเป็น AIM-9X Sidewinder AIM-120 รวมถึงปืนกลขนาด 25 มม. และก็จะมีพวกระบบอาวุธสามารถโจมตีภาคพื้นดินได้ครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะฮะเครื่องบินแบบ F-35C นั้น เคยได้มีการนำมาใช้ในการ ต่อต้านนะฮะโดรน ในภูมิภาคดังกล่าวโดยสามารถสอยโดรนนะฮะไร้คนขับที่กลุ่มฮูตีนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก็มีถิ่นฐานอยู่ในเยเมนฮะก็ทำการ สอยร่วงมาแล้ว นอกจากนี้นะฮะหน่วยงานนาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยก็ยังเคยมีการนำระบบต่อต้านโดรน แล้วก็นำมาติดตั้งบน ดาดฟ้าเรือ ยกพลขึ้นบกชั้นวัดนะฮะก็คือ USS Boxer เนี่ย ก็ทำการแจมสัญญาณฮะทำให้โดรนของอิหร่านเนี่ยร่วงลงมาแล้วในขณะที่แล่นผ่านช่องแคบฮอร์มุสในปี 2019 แต่ว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับโดรนไร้คนขับดังกล่าวเนี่ยถูกระบุว่าเข้าใกล้เรือ USS Boxer ในระยะที่บอกว่ามันคุกคามเกินเหตุ คือโดยทั่วไปแล้วครับโดรนเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงต่ำนะที่จะทำให้สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันบานปลาย เนื่องจากว่าโดรนเนี่ยอาจจะไม่มีอันตรายนะต่อลูกเรือ ที่อยู่บนเรือก็ตามแต่มันก็ส่งผลนะต่อการประเมินความเสี่ยง ในการใช้ระบบอากาศยานที่บอกว่ามันยั่วยุเกินเหตุไปนะครับ รวมถึงก็ต้องทำการสอยโดรนลำดังกล่าว แต่ว่าในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับปฏิบัติการของสหรัฐ ในพื้นที่รอบทะเลแดงครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ก็จะเน้นย้ำถึงภัยคุกคามที่มาจากโดรนฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือโดรนที่มาจากอิหร่าน ต่อเรือบรรทุกบินของสหรัฐ แล้วก็เรือรบลำอื่นๆของอเมริกา ที่กลุ่มฮูตีในเยเมนนั้นเคยได้มีการเปิดฉากโจมตีเรือรบของอเมริกา ด้วยโดรนพลีชีพ รวมถึงขีปนาวุธต่อต้านเรือรบผิวน้ำแล้วก็ขีปนาวุธล่อนครับ ก็นำมาเป็นกระแสข่าวท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ